มา update ข่าว IT ที่น่าสนใจเป็นประจำทุก 8 โมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์กับเก่งในทัน IT ค่ะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้ขอเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของ Facebook ละกัน ถ้าพูดถึง Facebook เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าใครไม่มีนี่เชยมาก และทุกวันนี้เราก็ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอไถฟีด Facebook กันหลายชั่วโมงต่อวันเลยถูกไหมคะ พอเห็นคนเสพติด Facebook กันงอมแงมแบบนี้ ก็เลยมีมหาวิทยาลัย 3 แห่งจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาอยากรู้ว่าถ้าจะจ้างให้คนคนหนึ่งเลิกเล่น Facebook เป็นเวลา 1 ปีเนี่ย มันจะต้องจ่ายเงินสักเท่าไหร่กัน ก็เลยเป็นที่มาของการทำวิจัยสำรวจกับคน 1,258 คนนะคะ ถ้าจ้างให้เลิกเล่น Facebook คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ ผลสรุปเนี่ยไปพบว่าคนส่วนใหญ่จะพร้อมเลิกเล่น Facebook เป็นเวลา 1 ปี ถ้าให้เงินเขาอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทค่ะสำหรับเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนบอกว่าการเลิกเล่น Facebook มันยาก จนถึงขั้นต้องจ่ายเงินจ้างกันเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่อยากขาดการติดต่อกับคนที่อยู่บนโลกโซเชียลไม่อยากขาดการติดต่อกับเพื่อนที่อยู่บน Facebook อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมีความวิตกกังวลกับตัวตนของตัวเองบนโลกโซเชียลถ้าฉันไม่อยู่เราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรแบบนี้ แต่ก็มีผลจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแล้วก็มหาวิทยาลัยนิวยอร์กบอกนะคะว่าการตีตัวออกห่างจาก Facebook แค่ 1 เดือน จะทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วย โดยอันนี้เขาทำการศึกษากับกลุ่มอาสาสมัครค่ะ 2,488 คน แล้วก็แบ่งคนเนี่ยเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือ ห้ามเล่น Facebook 1 เดือน แต่ยังใช้ Facebook Messenger ในการติดต่อพูดคุยกับเพื่อนได้ กับอีกกลุ่มหนึ่งปล่อยให้เล่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผลการวิจัยบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนที่เลิกเล่น Facebook นั้นมีความสุขมากกว่า แล้วก็ใช้เวลาบนโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นๆ ลดลงด้วย อย่างเช่นพวก YouTube Twitter ต่างๆ เรียกได้ว่าหายเสพติดโซเชียลไปเลย อ้าวแล้วแบบนี้เวลาที่เหลือจะเอาไปทำอะไร เอาไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เอาไปดูทีวีมากขึ้น และก็รวมถึงคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเสพข่าวต่างๆ โดยรวมน้อยลงนะคะเมื่อห่างหายกันไป1เดือนและยังอยู่ได้ดีแบบนี้ คนกลุ่มนี้เองก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาติด Facebook น้อยลง รวมถึงกลับมาเล่น Facebook น้อยลงด้วยค่ะ แต่จริงๆก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีคนบอกว่าการเล่น Facebook เองอาจจะทำให้เราจิตใจห่อเหี่ยว แล้วก็อาจจะทำให้เราวิตกจริตได้ เนื่องจากว่าไปเห็นแต่เรื่องดีๆของคนอื่น แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเขาได้กินของดีอยู่หรูกันทุกวัน และฉันทำไมต้องกินมาม่าอะไรแบบนี้นี่คือเรื่องของผลวิจัยที่เอามาฝากกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้แหละ ถ้าเกิดใช้เยอะเกินพอดีมันก็มีผลร้ายเหมือนกันล่ะค่ะ ข่าวต่อมาของเราเป็น update ในประเทศบ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางกสทช.เขาไปจับมือร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการตั้งศูนย์วิจัย 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นการไปจับมือกับคณะวิศวะเตรียมร่วมการทดสอบกัน 2 ปีด้วยกัน เพื่อศึกษาทดสอบแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ ระบบรวมถึงบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี 5G อย่างเช่นพวกของ Internet of Things Big Data แล้วก็รวมถึงระบบขนส่งอัจฉริยะต่างๆ โดยคลื่นที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยจะเป็นคลื่นช่วง 26-28 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ศูนย์นำร่อง 5G อันนี้เนี่ยจะไปช่วยในการพัฒนาเรื่องของการแพทย์ทางไกลด้วยนะคะ รักษา 4 โรคหลักก็คือโรคตา โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคผิวหนัง เพราะเขาบอกว่า 4 โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่คุณหมอไม่ต้องสัมผัสร่างกายคนไข้ก็สามารถตรวจวิเคราะห์แล้วก็รักษาโรคได้ รวมถึงยังเป็น 4 โรคที่มีคนป่วยเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเอาเทคโนโลยี 5G เข้ามาช่วยในการยกระดับการรักษาเป็นการแพทย์ทางไกลแบบนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย และอีกทางหนึ่งก็คือเป็นการระบายความหนาแน่นของโรงพยาบาลด้วยค่ะ ซึ่งศูนย์การทดสอบ 5G เนี่ยเขายังเปิดโอกาสให้บุคลากรของจุฬานิสิตกลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็องค์กรต่างๆที่สนใจเข้าร่วมทดสอบได้ด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่กสทช.ค่ะที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเรื่องของ 5G แต่ว่าทาง AIS และ True เองเนี่ยเขาก็มีการลงนามความร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ในการสร้างแลบห้องทดลอง 5G กันไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเราละค่ะที่ทางภาครัฐและก็เอกชนให้ความสนใจและก็ตื่นตัวในเรื่องของเทคโนโลยี 5G แบบนี้ ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งข่าวสำหรับใครที่ใช้งาน BTS กันอยู่ต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะตอนนี้ BTS เขาออกมาประกาศผ่านทาง Twitter ของตัวเองแล้วนะว่าตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ใครจะเติมเงินเติมเที่ยวลงบัตร Rabbit ต้องใช้บัตรประชาชนควบคู่ไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างชาติที่ไม่มีบัตรประชาชน อันนี้ก็ต้องใช้เป็นพาสปอร์ตแทนนะ ซึ่งนอกจากบัตรประชาชนที่ใช้ในการยืนยันตัวเองแล้วเนี่ยเขายังจะขอเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลของเราควบคู่ไปด้วย เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนของเราค่ะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยเป็นไปตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ปปง.เป็นคนดูแลอยู่ค่ะโอเคล่ะ แม้หลายๆคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้เวลาที่เราจะไปเติมเงินเติมเที่ยวครั้งถัดไป มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อย แต่มันก็เป็นการยุ่งยากแค่ครั้งเดียว และข้อดีหลังจากนั้นคือถ้าเกิดบัตร Rabbit ของเราหายเนี่ย มันมีตัวที่ยืนยันว่านี่คือบัตรของเรา ดังนั้นเราจึงสามารถไปแจ้งระงับเพื่อรักษาเงินหรือว่าเที่ยวในบัตรเอาไว้ได้ค่ะ และนี่คือข่าว update ในวันนี้ค่ะ ยังไงสามารถติดตามทันไอทีได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับเก่งนะคะ